วันศุกร์สัปดาห์ที่ 17 เทศกาลธรรมดา บทอ่านที่ 1 บทอ่านจากหนังสือเลนีวิติ องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสสั่งโมเสสให้บอกชาวอิสราเอลว่า วันสมโภชอื่นๆขององค์พระผู้เป็นเจ้า ที่ชาวอิสราเอลต้องมาชุมนุมกันนมัสการพระองค์ตามเวลากำหนด มีดังต่อไปนี้ วันที่ 14 ของเดือนที่ 1 ตั้งแต่ดวงอาทิตย์ตกท่านจะต้องฉลองปัสกาเป็นเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า วันที่ 15 เดือนเดียวกัน เริ่มเทศกาลขนมปังไร้เชื้อ เป็นเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า ท่านจะต้องกินขนมปังไร้เชื้อเป็นเวลา7 วัน ในวันแรก ท่านจะต้องจัดชุมนุมเพื่อนมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้า และงดทำงานทุกอย่าง ท่านจะต้องถวายสิ่งของเป็นเครื่องเผาบูชาแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าทั้ง7 วัน ในวันที่ 7 ท่านจะต้องจัดชุมนุมนมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้าอีกครั้งหนึ่ง และงดทำงานทุกอย่าง ท่านทั้งหลายจะต้องนับ7 สัปดาห์เต็ม ตั้งแต่วันหลังวันสัปโต ที่ท่านนำข้าวฟ่อนแรกมายื่นถวายตามพิธี ท่านจะต้องนับ50 วัน จนถึงวันหลังวันสัปโตที่ 7 จึงจะนำพืชผลใหม่มาถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า วันที่ 10 ของเดือนที่ 7 จะเป็นวันชดเชยบาป ท่านทั้งหลายจะต้องจัดชุมนุมเพื่อนมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้า ท่านจะต้องจำศีลอดอาหาร และนำสิ่งของมาถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นเครื่องบูชาใช้ไฟเผา วันที่ 15 ของเดือนที่ 7 นี้ จะเริ่มเทศกาลอยู่เพิง ถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นเวลา7 วัน ในวันแรกท่านทั้งหลายจะต้องจัดชุมนุมเพื่อนมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้า และงดทำงานทุกอย่าง ในระหว่าง7 วันนั้น ท่านจะต้องนำสิ่งของมาถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นเครื่องบูชาใช้ไฟเผา ในวันที่ 8 ท่านจะต้องจัดชุมนุมเพื่อนมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้า ท่านจะต้องนำสิ่งของมาถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นเครื่องบูชาที่ใช้ไฟเผา ท่านจะต้องงดทำงานทุกอย่าง นี่คือวันสมโภชองค์พระผู้เป็นเจ้า ที่ท่านจะต้องเรียกประชาชนมาชุมนุมกัน เพื่อนมัสการพระองค์ และเพื่อนำของมา และใช้ไฟเผาถวายแด่องค์พระผู้เป็นเจ้า บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิว บทที่ 13 ข้อ 54 ถึงข้อ 58 เวลานั้น พระเยซูเจ้าเสด็จออกจากที่นั่นมายังถิ่นกำเนิดของพระองค์ ทรงสั่งสอนในสารธรรมของชาวยิว ประชาชนต่างประหลาดใจและพูดว่า คนนี้เอาปรีชาญาณและอำนาจทำอัศจรรย์มาจากที่ใด เขาเป็นลูกช่างไม้ไม่ใช่หรือ แม่ของเขาชื่อมารี พี่ชายน้องชายของเขาไม่ใช่ยากอบ ยอแซฟ ซีมอน และยูดาหรือ พี่สาวน้องสาวทุกคนของเขาก็อยู่กับเรามิใช่หรือ เขาไปได้สิ่งเหล่านี้มาจากที่ใด คนเหล่านี้รู้สึกสะดุดใจ และไม่ยอมรับพระองค์ พระเยซูเจ้าจึงตรัสกับเขาว่า ประกาศกย่อมไม่ถูกเหยียดหยาม นอกจากในถิ่นกำเนิดและในบ้านของตน พระองค์ทรงทำอัศจรรย์ที่นั่นไม่มากนัก เพราะเขาเหล่านั้นไม่มีความเชื่อ